ชาวบ้านเป็นหนี้นอกระบบกันเยอะค่ะทำให้ยาเสพติดเป็นผลพวงที่ตามมา เพราะฉะนั้นเราที่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านอยากแก้ปัญหาของหมู่บ้านให้ได้ ก็จึงนำยางพาราที่เป็นพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านเนี่ยค่ะขึ้นมาแปรรูปเพื่อเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับชาวบ้านในชุมชน แล้วก็สร้างสินค้าที่ดีตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพโดยทั่วไป รวมถึงทำให้ชาวบ้านในบ้านเนินสว่างมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ วิสาหกิจชุมชนบ้านเนินสว่างก็คือบริษัท สไมล์รับเบอร์จำกัดมูลค่าตอนนี้ของพี่ประมาณ 20 ล้านบาท จาก 5,000 เมื่อปี 60 นะคะ ชุมชนบ้านเนินสว่างมีพื้นที่กรีดยางทั้งหมด 15,000 กว่าไร่ ชาวบ้าน 1,200 กว่าคนเนี่ยก็จะมีคนซื้อน้ำยางทั้งหมด3จุดสหกรณ์เพิ่มมาอีก1ก็คือกลายเป็น 4 จุด 4 จุดเนี่ยสหกรณ์ของเราทำหน้าที่คานราคาไว้ไม่ให้ราคาต่ำกว่าความเป็นจริง อย่างก่อนปิดหน้ายางเนี่ยเราก็ซื้อน้ำยางในราคาที่นำตลาดถึง 8 บาท ก็ด้วยการทำยางพาราที่เป็นพืชเศรษฐกิจของเราให้มีรายได้มากขึ้น เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่รู้แต่เรื่องของการกรีดยาง เราก็ไม่มีความรู้เรื่องการแปรรูป พอวันหนึ่งที่มันมีปัญหาราคายางตกต่ำที่เราจะต้องขึ้นมาแปรรูปเนี่ยค่ะเราก็มาใช้ความรู้แล้วก็ได้เจอกับลูกค้าโดยตรงทำให้เราต้องปรับสูตร แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆ มาอยู่เรื่อยๆ จนสร้างความเชี่ยวชาญให้กับตัวเราเองที่อยู่ในบริษัท แล้วก็น้องๆ ที่อยู่ในทีมงานที่เป็นชาวบ้านอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะจนกระทั่งมาวันนี้ธกส.ก็มีโครงการประกวด A-Product เข้ามาอีกพี่ก็เริ่มส่งสินค้าของเราเข้าไปอยู่ใน A-Product ก่อนที่จะไป Product Premium นะคะ พอเข้าไปอยู่ Product เสร็จแล้วปุ๊บ ทางจังหวัดก็เข้ามาบอกว่าให้เราส่งประกวด A-Product Premium ไหมเขามีโครงการนะ มีเงินรางวัลนะ
สำหรับ A Product Premium นะคะก็คือ the best ของ A Product เราก็จะให้ผู้ที่ได้รับตรารับรองมาตรฐาน A Product ส่งผลิตภัณฑ์เข้ามาประกวดแข่งขันกันนะคะ ปีหนึ่งเราก็จะคัด 5 รางวัล เราก็จะมอบทุนวิจัยร่วมกับสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าววนะคะ ในการที่จะต่อยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่เขามีอยู่ เรามีส่วนหนึ่งที่เราจะตั้งเป็นเรื่องของการนำเสนอเป็นบ้าน Outlet Premium เพื่อที่จะให้ผู้คนต่างๆเข้าถึงนะคะ และสามารถสั่งซื้อรวมถึงสนับสนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า A Product Premium ของเรานะคะ จะก้าวสู่ตลาดโลกได้ในอนาคตค่ะ
หลังจากที่เราได้รับรางวัล A Product Premium เสร็จแล้วอะค่ะ เราก็นำเงินรางวัลที่ได้มาขอ ISO 9001 ร่วมกับวว ที่ธกส.เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้อะค่ะ ตัว ISO 9001 มันทำให้เราไปต่อยอดทำขอ Thailand Trust Mark ได้ เพื่อให้สินค้าบอกว่าสินค้ายางพาราเนี่ยผลิตจากเมืองไทยนะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มันทำให้เราอะทำตลาดง่ายขึ้น
ธกส.จังหวัดระยองนะครับเราก็มีบทบาทสำคัญในการอำนวยสินเชื่อสู่ภาคการเกษตรแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการให้สินเชื่อซึ่งเราเรียกว่าเป็นสินเชื่อแบบการกำกับแนะนำสำหรับวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินสว่างเป็นวิสาหกิจที่แปรรูปยางพารานะครับช่วยยกระดับมูลค่ายางพาราให้สูงขึ้นวิสาหกิจชุมชนนี้เราสนับสนุนในเรื่องของความรู้แล้วก็เงินทุนคู่กันไปก็จะช่วยให้เขาสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสู่ท้องตลาดได้ครับเราเห็นโอกาสผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้มากจากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจต่อยอดมาถึงสไมล์รับเบอร์เนี่ยสินค้าเด่นก็คือที่นอนปุ่มยางพาราซึ่งเรามองเห็นว่าโอกาสนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำไปสู่ A-Product แล้วก็ A-Product Premium ต่อเป็นโอกาสที่จะนำสินค้าของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสู่ต่างประเทศด้วย
ผลิตภัณฑ์ของเราได้ใบรับรองจาก Nelson Lab อเมริกาว่าสูตรที่เราใช้เนี่ยค่ะขจัดไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ ปีนี้เป้าของเราเนี่ยยอดจะต้องได้ 50 ล้านตามแผนธุรกิจที่วางไว้อะค่ะเรากล้าพูดได้เลยว่าส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เราเติบโตได้ไม่ว่าจะเป็นด้านของความรู้เนาะด้านของเงินทุนด้านของการเอาความรู้ที่ได้อบรมมาไปนำใช้ในทุกๆส่วนของบริษัท SmileRubber เนี่ยค่ะธกส.มีส่วนสำคัญที่ผลักดันให้เราประสบความสำเร็จได้เราจะนำความรู้ทั้งหมดที่ธกส.ให้มาไปสร้างความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรของเราสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความเป็นอยู่ให้กับชุมชนบ้านเนินสว่างยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
จากการที่ธกส.เข้ามาสนับสนุนและยกระดับชุมชนบ้านเนินสว่าง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือช่วยสร้างงานสร้างรายได้ และช่วยพัฒนาทักษะสำหรับการต่อยอดด้านอาชีพชาวสวนยาง ขอขอบคุณธกส.จริงๆค่ะ